ระหว่างทางนะคะ เดินทางกลับมาได้เจออุบัติเหตุค่ะ มาดูกันว่าอุบัติเหตุอะไรนะคะ มาดูอุบัติเหตุนี่มาอุบัติเหตุอะไรนะคะ มาดูพี่น้องคะระหว่างทางเดินกลับเดินทางกลับมาก็เลยมาพ้อเกิดอุบัติเหตุก็เลยได้จอดลงเบิงค่ะพี่น้องโอ้ยรถสิบล้อคว่ำเด้อพี่น้องค่ะมาเบิงป้าที่โทรมาตะลิโตนแท้เป็นหยังหลายบ่น้อนี่พี่น้องค่ะพู้นน่ะเออโอ้ยรถสิบล้อคว่ำเจ็บหลายบ่น้อนี่เนาะคนแก่กันอยู่เด้อพี่น้องค่ะพู้นน่ะอืมเบิ่งแหน่รถรถคว่ำพี่น้องค่ะพู้นน่ะเอ้าเขาเจ้าก็คือเบิ่งเบิ่งเป็นป่าอ้อยพี่น้องค่ะเอ้าสายไฟตัวนี้เพิ่นดึงสายไฟเดะนั่นน่ะเอารถคันนั้นไปตำสายไฟตั่วนั่นน่ะโอ้เพิ่นเคลียร์สายไฟออกพี่น้องขานี่โอ้เก็บอ้อยเนาะคีบอ้อยเก็บอ้อยขึ้นใส่อีกรถคันหนึ่งนะพี่น้องเด้ออืมโอ้ยฮะ
ไอ้เจ๊บ่ครับเนี่ย
อิหยังเกาะ
ไอ้เจ๊บ่
บ่ค่ะบ่
รถทุกทุกเข้าไป
อ๋อจ้ะพี่น้องคะเพิ่นนึกว่าหนูเป็นเจ้าของไร่อ้อย เรื่องของเรื่องมันเพิ่นไถไปตำอ้อยพี่น้องบัดนี้เพิ่นเลยเข้าใจว่าหนูเป็นเจ้าของอ้อย เป็นเจ้าของสวนอ้อยหนูเลยว่าบ่แม่นหั้นเดะรถมันก็ตำตำต้นอ้อยเขาเจ้าไปเนาะเนี่ยเพิ่นก็เอาอ้อยขึ้นเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งพี่น้องขาโอ๊ยเบิ่งแหน่พี่น้องพู้นน่ะเป็นหยังหลายบ่น้อนี่เนาะบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นก็ลืมบางอย่างนี่ก็ดายอั่นเพิ่นย่างมาถามสงสัยสิเป็นอั่นคนหัวหน้าเนาะมาเอาอ้อยเจ้าของอ้อยเพิ่นโอ้พี่น้องขาเบิ่งแหน่อืมหีบอ้อยขึ้นก็กำลังสิค่ำเนาะพู้นน่ะรถก็หลายวื่นวั่นวื่นวั่นอยู่พี่น้องขาจราจรก็ติดขัดอืมขนอ้อยขึ้นโอ๊ยนี่ก็ขับรถให้ระวังแหน่เด้อพี่น้องเด้อนี่อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเนาะค่ะเนาะเดินทางก็ภาวนาให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆคนเด้อสาธุสาธุค่ะ